ดิฉันนะคะมาสมัครงานที่ The W สองรอบ <laughs> เขาไม่รับ
Happy อะไรที่สุดตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาคุณโบ
ไม่ค่ะอย่าง
เครียดไหมถามจริงพี่จี้ขนาดภาคภูมิใจที่สุดเลยในการขายรถคืออะไรอะกับที่ The W Welcome to Winniethecar with Sale Bo สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซลโบแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะเซลโบนะคะ
เป็นเซลล์มากี่ปีแล้ว
ถ้าเป็นวงการรถยนต์ก็ประมาณ3ปี
นางเป็นเซลล์มาประมาณ 3 ปีฝ่าฟันอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ชอบรถรุ่นไหนมากที่สุดในร้านคะเซลโบ
ถ้าในร้านตอนนี้เหรอคะถ้าเป็นสองประตูก็ชอบ E 300
อือหือ
ถ้าเป็นซีดานชอบ C 220D
อืม
ถ้าเป็น SUV ก็ชอบ GLA 250ค่ะแล้วก็ GLC Coupe เห็นไหมชอบหลายอัน
คนนี้เขามีรถยุโรปในครอบครองนะ
ไม่
คุณโบขับอะไรอยู่
ใช้ X1 ค่ะ BMW X1
ใช้ X1 ตอนนั้นเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินอะ
เครื่อง เบนซินค่ะ
จุกจิกมะ
ไม่ค่ะไม่จุกจิกเลยไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่ซื้อมาก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองตามระยะปกติค่ะ
ก็ขับดี
ขับดีค่ะ
มีอีกรุ่นหนึ่งเขามีอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะคุณโบ ไม่ธรรมดาเอาบอกเขาไป
ไม่ธรรมดา อีกรุ่นหนึ่งเหรอคะ
อีกรุ่นหนึ่งของคุณอะ
E 300 ค่ะ E 300
นี่เขาขับ E นะ E 300เป็นไงบ้างอะ
แต่ เป็นของก็ดีดีค่ะสวย
ซิ่งไหมซิ่งไหม
ซิ่งซิ่งมากค่ะ
<laughs> ซิ่งไหม E 300ซิ่ง happy อะไรที่สุดตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาคุณโบ
happy ที่สุดก็จะเป็นเหมือนที่รู้สึกก็คือระบบที่มีอะค่ะค่อนข้างจะ support การทำงานให้แบบทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็แบบเป็นการทำงานที่ถ้าเป็น part ทำงานก็คือเป็นระบบระเบียบที่เป็นการทำงานจริง
ยากไหมพี่ถามจริงๆ จากการเป็นเซลล์มาหลาย ๆ ที่ระบบ PDI ที่เนี้ยพี่ทำมาพี่ค่อนข้างซีเรียสไง
ระบบ PDI ที่นี่ต้องบอกว่าละเอียดกว่าที่อื่นที่เคยทำงานร่วมกันมา
อยู่ที่ไหนมาบ้าง
ก็คือ โบเคยอยู่รถญี่ปุ่นมือสองค่ะแล้วก็ไปอยู่ BM กับมินิมือหนึ่ง
อืม
มาใช่ซึ่ง
เพราะฉะนั้นระบบของเขากับระบบของเรา
ใช่ ค่อนข้างจะแตกต่างกันใช่
ดีหรือไม่ดี
ก็ดีคนละแบบดีคนละอย่างแต่ที่เนี้ยจะต้องบอกว่าที่เนี้ยจะคือเหมือนจะละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะเหมือนที่อื่นก็จะอาจจะไม่ได้แบบมีการในขั้นตอนที่ว่านำรถออกไปขับกับ
มันยากไหมอืม
owner อย่างเงี้ยจะไม่มีแต่ป้ายแดงก็คือไม่ต้องออกไปขับอยู่แล้วป้ายแดงก็จะเป็นการ
อืม
สั่งงานส่งแต่งอันนั้นก็คือจะไม่ได้ดูแลในเรื่องคือรายละเอียดจะน้อยกว่าเพราะว่าเนื่องจากรถเป็นป้ายแดงมันก็จะมีแค่การสั่งฟิล์มสั่งชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าให้ทำอะไรบ้างเคลือบแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยที่เห็นความแตกต่างเลยก็คือขั้นตอนการที่นำรถออกไปขับเพื่อฟังเสียงเครื่องเช็คปุ่มเช็คระบบทุกๆอย่าง
อืม อืม เครียดไหมถามจริงพี่จี้ขนาด
ไม่ค่ะชิล
ชิล
<laughs> ก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันก็ดีต่อตัวเราด้วยเนื่องจากพอเราปล่อยรถไปเนี่ยยิ่งปัญหามันน้อยอ่ะเราก็จะยิ่งมีเวลาในการหาลูกค้าใหม่อะค่ะมากขึ้นใช่ยิ่งถ้าเราแบบเช็คดีเช็คละเอียดรถลูกค้าก็จะเป็นปัญหาน้อยพอเป็นปัญหาน้อยเนี่ย
อืม
feedback ที่ไม่ดีท กลับมาหาเราที่เราจะต้องแก้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะน้อยพอมันน้อย
อันนี้จาก feel ของเซลล์แบบแท้ true เลยนะ
ใช่ พอมันน้อยเราก็จะมีเวลาในการที่แบบว่าคุยกับลูกค้าใหม่หรือว่าหาเคสใหม่ๆอ่ะมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่จะต้องเอาเวลามาแก้ไขปัญหาย้อนหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะค่ะ
ไหนบอกกล้องหน่อยว่าภาคภูมิใจที่สุดเลยในการขายรถคืออะไรอะกับที่ The W
จะต้องบอกว่า <laughs> ดิฉันนะคะมาสมัครงานที่ The W สองรอบ <laughs>
Why?
รอบแรกเต็มเขาไม่รับก็เลยหายไปประมาณปีหนึ่งไหมพี่วันนี้
ว้าว เออเออ
หายไปประมาณเกือบ1 ปี
เอ็นดูน้องไหมล่ะ
ก็เลยแบบว่าไปเห็นในเพจคือติดตามร้านไลน์แอดทุกอันที่แบบที่เขาเป็น
ขอบคุณนะคะที่ยัง love กัน
<laughs> ที่เขาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ broadcast อะ
พอดแคสต์
คือเราได้รับตลอดเวลาว่าเอ้ยรถคันนี้รถคันนี้อะไรอย่างนี้เหมือนพอเห็นประกาศก็รีบมาสมัครอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้พอได้ทำที่นี่ก็ตามความตั้งใจค่ะเพราะว่าตอน
เราว่าดีใจนะได้โบมาแบบอยู่ด้วยกัน
ใช่ <laughs> เพราะว่าตอนที่เราขายรถญี่ปุ่นอะตอนที่เราคิดอยากจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเซลล์รถยุโรปอะเราดูที่นี่เป็นที่แรกแล้วสุดท้ายก็ได้มาอยู่ที่นี่
ขอบคุณสาวโบมากเลยติดตามสาวโบได้ช่องทางไหนบ้างคะ
<laughs> ช่องทางมียาโบขายรถยุโรป The W Auto ค่ะใน TikTok
มีที่ไหนบ้าง
มี TikTok มี IG แล้วก็มีเพจ
อืม
Facebook ค่ะ เป็นชื่อเดียวกัน
โอเค
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณนะคะโบ